และนี่คือการ์ดที่ผมได้กำไรกลับมาเยอะมากๆครับทำไมผมถึงได้กำไรกลับมาเยอะมาก ผมพูดตามตรงเลยผมชอบซื้อในวันที่ทุกคนกลัว วันที่ทุกคนกลัวแล้วผมยังเห็นค่ามันอยู่ ผมก็จะไล่ซื้อมันไปเรื่อยๆครับ ผมซื้อใบนี้มานะ เชื่อป่ะ ตอนนั้นราคา Onepiece มันเหมือนมัน bubble อะแล้วมันก็แตกโพะทุกอย่างลงมาหมดเลย ผมซื้อใบรอมาในราคาแค่ 700 เหรียญ ผมเอาไปเกรดได้ 10 มา และมัน S ไฟลุกแบบนี้มันก็ต้องคู่กับ Diamond Tech สี Red Radish นะฮะ สวยงาม ตอนนี้นะฮะ ราคาการ์ดใบนี้นะครับ เป็น PSA 10 ขายอยู่ที่ประมาณ 1,800 เหรียญที่ผมบอกว่าผมซื้อในวันที่ทุกคนกลัว เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ้นปีนี้ในปี 2025 ผมจะสามารถทำกำไรจากการ์ด Onepiece ที่ผมซื้อมาทั้งหมดปีนี้ในซีรีส์นี้ได้เท่าไหร่ บางใบอาจจะขาดทุน บางใบอาจจะได้กำไรเยอะ บางใบอาจจะไม่ได้กำไร ฝากติดตามซีรีส์ลงทุนการ์ด Onepiece 1 ปีด้วยนะครับ